สวัสดีค่ะ เด็กบ้านๆนักนัชแนล วันนี้นะคะเป็นเวลาเลิกงาน5 โมงเย็นนะคะ เราจะพากันไป ขุดกระปูมากินกับส้มตำเย็นนี้นะคะ เราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ แล้วเราก็ไปดูว่าวิธีขุดกระปูเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ ขุดกระปูค่ะขุดกระปู ขุดกระปูไปกินกับตำบักหุ่งมื้อแลง คนขุดอันเศร้าเหี่ยบๆแล้วกระปูเลิกแฮง
นี่ครับกระปูนี่เห็นบ่ เห็นกระปูบ่ครับนี่ หูแบบเลิก เดี๋ยวจะจับขึ้นมาให้เบิ่งครับ
กระปูกระโตใหญ่แฮง
นี่ ดูกระปู
กระปูหน่อยกินกับตำบักหุ่ง
มื้อแลงครับจัด กระปูน้อยกินกับตำบักหุ่งครับเดี๋ยวขุดไปอีกเรื่อยๆครับ
มื้อแลงเฮาสิไปกินกับตำบักหุ่งขุดกระปู
หาหูมันก่อน
เวลาเลิกงาน5 โมง
นี่แหละบ้านๆเด็กชีวิตเด็กน้อยบ้านๆ
ไปละค่ะไป หาขุดกระปู หาหูก็หายาก มันเกี่ยวเขาออกแล้วเขาก็มาหาขุด กระปู นี่แหละค่ะชีวิตเด็กบ้านนอกบ้านๆเฮาหากินแนวนี่ล่ะ ได้อยู่บ่ เห็นอยู่บ่หูกระปู ใส่กี่ดอ
กิโลครับ ในกิโลพร้อมพี่น้อง แต่กิโลพร้อม
อันนี้เขาเอิ้นว่าจิโปม
ภาษาบ้านนอกเอิ้นกิโล
จิโปมกิโล
กิโล
อู้ตัวบักใหญ่
เห็นตรงใหญ่เลยนี่พี่น้องกิโล กิโลกิโล
นี่ควายเดียวบ่
คุณเด้มีสองขวยนี่พี่น้องขวยที่เป็นแบบนี้นี่ ขวยกิโล
โอ้นี่ขวยมันนัก มันออกแล้วบ่นี่หูมันเนี่ย
บ่คันออก กิโล
โอ้นี่เดี๋ยวขวยหนึงแม่นบ่นี่
แม่น ขวยกิโล
หาแนวกินกินแรง
ออกมาหูนี่เนาะ
มันเป็นหูตรงปองมันน่าจะออก
นี่หูนี่บ่ทันออกนี่ หู
นี่หูจิโร่มันจะเป็นแนวนี้เนาะถ้ามันเป็นหูตรงปองแนวนี้มันออก
เราก็ต้องเขาเบิ่งอีกคือเก่าว่าหูมีบ่ นี่เลยพี่น้อง อีกแล้ว กิโล กิโล ตัวที่สอง
จิโปม หูนี่มันออกนี่ เห็นบ่มันเป็นหูตรงปองนะ
ไหน
อย่าเอามือไปแงเด้อ
เดี๋ยวขุดเบิ่งก่อน มากินแรง
มันออกแล้ว
ยัง
ยังบ่ คือสีเลิกไปเรื่อยแท้ ไป หาหูใหม่
บรรยากาศ ก็ดี
บรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะ ทางนี้ก็เป็นบ้านเพิ่นอยู่แต่มันมีป่า ทางนี้ก็จะเป็นบ้านคน หาหูกระปูแต่ละหูกระปู
เรียนที่ดื้อยืนบางแดดนี่ คู่กับปูกันเด้อครับ
คน ขุดกระปู นี่เฮาก็ ขุดกระปูแล้วแล้วเนาะบัดนี้เฮาก็สิไปกินกับตำบักหุ่งแลงนี่เบิ่งกระปูได้ซ้ำใด โอ้ยได้หลายโตอยู่บ่กินบ่เบิดสองคน คือสิเมื่อยแห้งเนาะ <laughs> นั่ง
เดี๋ยวไปกินตำบักหุ่งพร้อมกันครับ ไปเลยครับ
ไปเฮาไปกินตำหุ่งกันมื้อแลงนี่ไปกันเลยจ้า
ครับผมตำบักหุ่งเฮาก็แล้วแล้ว นี่ครับ ตำบักหุ่งใส่กระปู อันนี้สิเป็นกระปูสด กระปูสดกระปู ขั่วก็จะเป็นตัวนี้ มีขั่วก็มีสดปนกันเดี๋ยวกิโลมา2ตัวนี่แหละครับกิโล กิโลกิโล มาได้ครับมากินข้าวแรงมักวันมานี่ ข้าวแรงข้าวแรง มาได้ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำไว้ด้วยครับเด้อกับเด็กบ้านๆฮักนะ Channel สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ละครับ บ๊ายบายครับ